สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ พี่มาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกกันนะคะ พี่ขานะคะ องค์นี้ก็จะเป็นเบี้ยแก้นะคะ พี่เป็นเบี้ยแก้พร้อมสร้อยอย่างนี้นะคะ พี่ขาเส้นนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่พร้อมสร้อยครบเซ็ตอย่างนี้นะคะ พี่ขาแม่ค้าก็ได้มาตามสภาพนะคะ พี่สภาพนี้เลยค่ะ พี่ได้มาเขาขายตามสภาพที่ได้มากันเลยค่ะ พี่ขานะคะเซตนี้นะคะ พี่ขาชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่สร้อยเพาะสร้อยพร้อมเบี้ยแก้นะคะ พี่นะคะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นพระหน้าปกหลวงปู่ทิมนะคะ พี่เป็นตลับไม้สีผึ้งหลวงปู่ทิมนะคะ พี่ด้านบนก็จะเป็นเหรียญพระหน้าปกหลวงปู่ทิมค่ะพี่นะคะ สภาพก็อย่างที่เห็นนะคะ พี่ตลับเล็กค่ะพี่ขานะคะ สภาพด้านในก็จะเป็นสีเหลืองอร่ามงามตานะคะ พี่ตลับนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่ตลับนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะ พี่ขาตลับไม้สีผึ้งของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ พี่องค์นี้จะเป็นพระบูชาค่ะพี่ พระบูชานี่เขาเรียกว่าพระกุอะไรสักอย่างหนูเองก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะคะ พี่ขานะคะ แม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้นะคะ พี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะพี่ ตรงหน้าอกก็จะมีรอยลงทองนะคะ พี่ขาแปะแผ่นทองนะคะ พี่ตามภาพเลยนะคะ พี่ขานะคะ ความก็อยู่ประมาณตรงฝ่ามือค่ะ พี่อยู่ประมาณตรงฝ่ามือได้นะคะ พี่ขานะคะ แม่ค้าก็กะให้ดูคร่าวๆนะคะ พี่ขานะคะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะพี่ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท ปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ เป็นพระกุอะไรสักอย่างค่ะพี่แม่ค้าก็เรียกไม่เป็นนะคะ พี่ขานะคะ ตามภาพนะคะ พี่ขา ถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจยังไงภาพไม่ชัดก็แอดไลน์มาหาแม่ค้าได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ นะคะ พี่ขานะคะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท ปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ พี่ขาอันนี้จะเป็นมีดพระขันค่ะพี่ เล่มนี้จะเป็นมีดพระขันของหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ มีดพระขันหลวงพ่อเดิมนี่เล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ พี่ เล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท ปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขานะคะ เป็นมีดพระขันหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ เป็นมีดพระขันหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ขานะคะ เล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะพี่ หนึ่งพันสองร้อย บาท ปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขามีดพระขันหลวงพ่อเดิมค่ะ ส่วนเล่มนี้ก็จะเป็นของหลวงพ่อเดิมเหมือนกันนะคะ พี่ขาเล่มนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ พี่ประมาณตรงฝ่ามือได้ค่ะ พี่ประมาณตรงฝ่ามือนะคะ พี่ขาเป็นของหลวงพ่อเดิมเหมือนกันนะคะ พี่เป็นของหลวงพ่อเดิมเหมือนกันนะคะ พี่ขาเล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่ เล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาท ปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขาเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่เป็นมีดหลวงพ่อเดิมค่ะ พี่ขานะคะ ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาท ปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขามีดหลวงพ่อเดิมค่ะ ส่วนอันนี้เป็นตะกรุดนะคะ พี่ตะกรุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่ดอกละห้าร้อยบาทนะคะ พี่แม่ค้าก็ไม่ทราบว่าตะกรุดอะไรนะคะ พี่นะคะ แม่ค้าได้มาสภาพนี้นะคะ พี่ขาดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะ พี่ดอกที่หนึ่งค่ะ ส่วนดอกที่สองแม่ค้าก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะ พี่ส่วนดอกที่สองแม่ค้าก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเหมือนกันค่ะพี่ ส่วนอันนี้แม่ค้าไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ พี่เขาเรียกว่าเบี้ยแก้หรือเปล่าหรือว่าอะไรนะแม่ค้าก็ไม่รู้นะคะ พี่แม่ค้าได้มาสภาพนี้นะคะ พี่นะคะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขา นะคะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะ พี่องค์นี้จะเป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่รูปหล่อโบราณไม่ทราบที่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะ พี่เป็นพิมพ์สองหน้านะคะ พี่ขาเหรียญโบราณพิมพ์สองหน้าไม่ทราบที่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่เหรียญโบราณไม่ทราบที่ค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นใบโพนะคะ พี่ขาใบ
อ๋อค่ะโอ้อะไรทั้งอยู่จะตะกูอะไรทั้งตักตักปากแก้ผ้า
องค์นี้แม่ค้าไม่ทราบที่นะคะ พี่ขาว่านี่เหรียญนี้เขาเรียกว่าเหรียญอะไรนะคะ พี่แต่รู้ว่าเป็นพศสองพันห้าร้อยนะคะ พี่แต่รู้ว่าเป็นพศสองพันห้าร้อยนะคะ พี่ขานะคะเหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะ พี่องค์นี้จะเป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะ พี่ขารูปหล่อองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะ พี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่ด้านหลังจะมีรอยจานนะคะ พี่ด้านหลังจะมีรอยจานนะคะ พี่ขานะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนองค์นี้ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ พี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนองค์นี้ก็จะเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะ พี่องค์นี้จะเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรเหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนองค์นี้ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ พี่องค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดค่ะพี่ค่ะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะ แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนองค์นี้จะเป็นตะกรุดค่ะพี่ตะกรุดหลวงพ่อแก้วเพชรสมรนะคะ พี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ ตะกรุดหลวงพ่อแก้วนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาไม่ทราบที่นะคะ พี่องค์นี้เป็นปิดตาไม่ทราบที่นะคะ พี่ขาองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นสมเด็จปากน้ำนะคะพี่สมเด็จปากน้ำเลื่อมพลาสติกองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะ ส่วนองค์นี้ก็จะเป็นเหรียญ เหรียญอะไรก็ไม่ทราบค่ะพี่แต่เหมือนพระนั่งขัดสมาธินะคะพี่ นะคะด้านหลังก็จะเป็นปราสาทอย่างนี้ค่ะพี่ ด้านหลังก็จะเป็นปราสาทอย่างนี้นะคะพี่ขาแม่ค้าก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าเหรียญอะไรนะคะพี่นะคะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นพระกุพระนปกค่ะพี่เป็นพระกุนะคะพี่นะคะองค์นี้แม่ค้าก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยนะคะพี่เหรียญกลมหลวงพ่อกลวยเหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะ ส่วนองค์นี้ก็จะเป็นหลวงปู่สุขค่ะพี่องค์นี้จะเป็นหลวงปู่สุขนะคะพี่ขาองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนองค์นี้เป็นปิดตาไม่ทราบที่นะคะพี่องค์นี้เป็นปิดตาไม่ทราบที่นะคะพี่ขาจะมีรอยลงทองแล้วก็จะมีรอยจานรอบเลยนะคะพี่ จะมีรอยจานรอบเลยค่ะพี่ขาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญ เหรียญหลวงพ่อท่านเสนนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อท่านเสนนี่แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อท่านเสนค่ะส่วนอันนี้จะเป็นพระกิ่งไม่ทราบที่นะคะพี่มาเป็นยกกระเช้าอย่างนี้นะคะพี่นะคะ มาเป็นเริ่มยกกระเช้าอย่างนี้นะคะพี่ค่ะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันค่ะพี่ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้ไม่ทราบที่นะคะพี่ขาหนูก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพระอะไรนะคะพี่นะคะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่นะคะ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นพระกิ่งไพรีพินาศนะคะพี่องค์นี้เป็นพระกิ่งไพรีพินาศองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ปิดตาปู่เอี่ยมห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะพี่เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงแม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนองค์นี้ก็จะเป็นหลวงพ่อวงนะคะพี่องค์นี้จะเป็นหลวงพ่อวงองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้นะคะพี่ค่ะจะมีรอยจานรอบไปนะคะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันลงยานะคะพี่เหรียญพ่อกันลงยานี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อกันลงยาค่ะ ส่วนองค์นี้ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อ แป๊บหนึ่ง หลวงพ่อทบนะคะพี่ นะคะพี่หลวงพ่อตาบหรือเปล่าคะพี่ หลวงพ่อทบแล้วมั้งนี่ค่ะนะคะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่รูปหล่อองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะ ส่วนองค์นี้ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่หลวงปู่ทวดองค์นี้เป็นเนื้อเมฆพัดนะคะพี่เป็นเนื้อเมฆพัดนะคะพี่ขาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ปู่ทวดเนื้อเมฆพัดนี่นะคะพี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนองค์นี้ก็จะเป็นหลวงปู่สุขนะคะพี่หลวงปู่สุขด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่ขาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนองค์นี้ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อรุ่งนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อรุ่งองค์นี้นะคะพี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาไม่ทราบที่นะคะพี่ขาเนื้อจะออกทองแดงหน่อยๆนะคะพี่เนื้อจะออกแดงๆหน่อยๆนะคะพี่ขาองค์นี้แม่ค้าน่าจะเป็นตะกั่วละค่ะพี่ขานะคะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ปิดตาไม่ทราบที่ค่ะส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาปู่ไข่วัดเชิงเลนค่ะพี่ปิดตาปู่ไข่เชิงเลนแม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกนะคะพี่หลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะ ส่วนองค์นี้ก็จะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะคะพี่น่าจะเป็นเหรียญพระพุทธละค่ะพี่เหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่เหรียญพระพุทธเหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนองค์นี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนี่แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะ อันนี้แม่ค้าไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าเหรียญอะไรนะคะพี่นะคะทรงคล้ายๆยักษ์อะค่ะพี่นะคะเหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่นะคะ เหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนองค์นี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะพี่เหรียญหลวงปู่ทิมเหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่บุญนะคะพี่หลวงปู่บุญองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่หลวงปู่บุญองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะ ส่วนองค์นี้ก็จะเป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ รูปหล่อโบราณไม่ทราบที่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะโอเคนะคะพี่ขา อี พี นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะพี่ฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่สวัสดีค่ะ